ดูตอนแรกๆใช่อะไรที่มันจะเกิด เข้าได้เข้าเข็มกันเนี่ยมันอยู่ตอนท้ายๆนี่แหละ
ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะออก
ยังยังยัง ยังไม่ออกครับพี่น้อง พอจะออกแล้วจะร้อง ร้องอะไรก็มาตามแล้วแต่จะร้องกันไป
ออกลงมาแล้ว
ออกมาเขาจะตะโกนว่าออกมาแล้วแต่ว่าการคลอดลูกไม่ได้ร้องว่าออกมาแล้วแต่ร้องแต่ว่าสออสมเด็จเก้าเจริญดูเด้อนะสปปลาวร้องตามสีพี่แดงอยู่ฝั่งนี้เที่ยวนี้หรือว่าคู่นี้ไม่มีการยอมกันฟัดกันถึงตีกาเอาหรือว่าเกี่ยวสีไทยจะได้ไปก่อนกันทับเอาสอสมเด็จเก้าเจริญกับหงฟ้ามหาราชจากอำเภอราศีสไลตำบลด่านเอาและจังหวัดศรีสะเกษลูกแม่น้ำมูลเหนือเขื่อนราศีสไลขึ้นมาแล้วหงฟ้าหงฟ้ามหาราชผู้ใหญ่ของวัดผู้ใหญ่ของวัดว่าไงจ่าเหลี่ยมจ่าเหลี่ยมเมืองราศีสไลบอกว่ายืนตัวลอยยืนตัวลอยแล้วเที่ยวนี้แกเสียบอกพันแน่ๆเอาแล้วว่าจ่าเหลี่ยมหัวยังไงหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาตีมีมาต่อสมเด็จเก้าเจริญบอกว่าไม่ยอมหนีแล้วนะจ๊ะจะบอกให้
เอาแล้วไม่หนี เอาหนีไปสมเด็จเก้าเจริญบอกว่าจะหนี หงฟ้าหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชบินแล้วจิกตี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 แล้วเอาผีพันสองสมเด็จเก้าเจริญจะดิ้นจะดิ้นจะดิ้นอันหลุดอันหลุดอันหลุดหรือไม่
เอาละดิ้นหลุดหรือไม่สอนสมเด็จเก้าเจริญเอาหัวเหลือเสมอเสมอกันแล้วแตกกันเลยก่อนถึงมากลางหงฟ้ามหาราชหัวยังไงขอหนึ่งทีขอหนึ่งทีเพราะว่าจะไม่เอาตอนมาหรือไม่ก็แต่ตามหัวกันอีกทีแล้วหงฟ้าแล้วหงฟ้าจากราศีสไลสีสะเกตจากเดียมไอ้จากเดียมเที่ยวนี้จะทำได้ให้เป็นนอนแต่แน่แน่แต่แน่สอนสมเด็จเก้าเจริญพายไปตีมาเป็นที่หัวเรือเรือแล้วเด็กเอาเสือสายการพาไปตีตีเข้าไปสอนสมเด็จพยายามจะตีหงฟ้าก็พยายามจะจี้มาหงฟ้าก็พยายามจะจี้มาจะตามทันหรือไม่ทัน
ไม่ทันเอาเลยหงฟ้าหงฟ้าก่อนเลยก่อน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 ต่อไอ้สมเด็จพายอะไรแสงหนี แสงหนีแสงหนีอันนี้แล้ว
เอาละตีแล้วหงฟ้าเก้าเจริญจะตีตลอด
สอสมเด็จ เก้าเจริญกับหงฟ้ามหาราช เนอะสีว่ะ